โปรโมชั่นดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาโปรนี้ทั้งร้านแต่ในคลิปนี้ขอนำเสนอรถครอบครัวแบรนด์หลัก Toyota Fortuner นะครับออกรถในเดือนนี้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจองแค่100 บาทขับฟรีสูงสุดอีก3 เดือนจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศน้ำมันเต็มถังลูกค้าต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทำการถึงหน้าบ้านไม่มีค่าดำเนินการเลยทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวนะฮะตอนนี้เรามี Fortuner ตัวไหนแบบไหนและในแต่ละตัวนั้นมีอะไรบ้างจะพามารับชมในคลิปนี้พร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเริ่มกันด้วยคันแรกตัวนี้ครับเป็น All New Fortuner 2.4V Auto ตัวท็อปสุด DVD Navigator เป็นตัว Minor Change ดิสเบรก4ล้อนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าตัดหมอกคู่หน้า LED และเป็นตัวสีที่น่าใช้และเป็นตัวสีที่หายาก Cleaning สวยๆแบบนี้ต้องที่ปฏิพัทธ์เท่านั้นนะครับตัวนี้นะฮะราคาตั้งขายไว้เพียงแค่ 959,000 บาทดูคลิปนี้มาเอาไปเลยจองแค่100พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจำนวนจำกัดนะครับนี่แค่คันแรกยังสวยขนาดนี้มันยังไม่พอนะฮะจะมีรถดีๆขายไว้สักคันหนึ่งไม่ใช่มีแค่คันเดียวมันต้องมีตัวเลือกให้เยอะกว่ามาก1 2 3 4 ขึ้นไปนะครับตัวนี้สีขาวครับเป็นตัว Minor Change เหมือนกัน นี่ถือว่าเป็นสียอดฮิตสียอดนิยมและเป็นสีที่ผู้หญิงผู้ชายรุ่นใหม่และคนรุ่นใหญ่อยากได้แบบนี้กันมาเยอะนะครับ 2.4 เหมือนกันครับในรหัส 2GD 2,393 cc 150 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดเป็นในตัวรุ่นย่อย segment เดียวกันตัวนี้เหมือนกันครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจองแค่100 บาทขับฟรีสูงสุดอีก3 เดือนและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่พูดไม่ได้ครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99 เท่านั้นฟังก์ชันในการใช้งานจัดเต็มระบบ safety โคตรดี ABS Airbag 7 ใบเพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องตัวการเดินทางและการขับขี่ของครอบครัวเราได้นะฮะออกต่างจังหวัดสบายๆอัตราการกินน้ำมันอัตราการสิ้นเปลืองไม่เยอะถือว่าเป็นปกติและได้เทคโนโลยีที่ดีมากๆนะครับคราวนี้ฮะมันจะมี Fortuner อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวหายากขออนุญาตแนะนำเจ้าคันนี้เพราะว่ามันเป็นตัวรถที่ไม่ได้มีการผลิตแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีกตัวที่หายากมากๆ 2.8 Sigma 4 ครับเป็นตัวท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อรุ่นพิเศษ TRD Sport Carnival นะครับมันมีอะไรมากกว่า Fortuner แบบธรรมดา 1. นั่นคือชุดแต่งของตัว Fortuner ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ จะเป็นรถปี 2019 ดิสเบรก 4 ล้อ ตัดหมอกคู่หน้า LED และก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Airbag 7 ใบ จอ touch screen นะครับ Navigator เชื่อมต่อบลูทูธ T-Connect และสำหรับตัว Home Theater มันยกเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาใส่ไว้ในตัวรถกับ Fortuner TRD เป็นตัวเครื่องเสียงของ JBL เพราะนั้นเนี่ยเครื่องเสียงกระหึ่มครับ เพลงเพราะแอร์เย็น ระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนเช่นเดียวกันนะฮะ ตัวนี้ราคาขายเพียงแค่ 1,299,000 บาทเท่านั้น จอง 100 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งได้จริงทำจริง ไม่ขายฝันและมีรถใช้งานในเดือนนี้กันแน่นอนนะครับ คราวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Sigma 4 แบบธรรมดา รถปี 2016 นะครับ 2.8 Sigma 4 คันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเอามาให้เลือกเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการดู Fortuner ขับเคลื่อน 4 ล้อในหลาย ๆ คันนะครับ ออปชั่นด้านในการตกแต่งด้วย two-tone นะฮะ แอร์แบ็ก7ใบ เบาะ 3 แถว เป็นตัวแบบ 60 ต่อ 40 และตอนสุดท้ายจะเป็นแบบ 50 ต่อ 50 รถพวกนี้คือเป็นรถที่น่าใช้ครับ รถพวกนี้ถึงจะเป็นมือ 2 แต่ว่าเป็นตัวรถที่ราคาค่อนข้างที่จะแข็งมาก ซื้อไปแล้วขายง่าย ราคาไม่ขาดทุน และถ้าเกิดเราใช้เองไปในระยะเวลายาว service การดูแลรักษาไม่ได้ยุ่งยากง่ายๆ ตามการใช้งานปกติและออกต่างจังหวัดได้ดีด้วยกับเรื่องของการขับขี่ เราเอาศักยภาพออกมา เราเอา fitment ตัวรถออกมา เราเอาสมรรถนะของตัวรถออกมา มันจะโดยรวมเท่ากับว่าเป็นตัวรถ7ที่นั่งขนาดใหญ่ที่น่าใช้สำหรับในทุกครอบครัวนะครับ เพราะว่าอย่างสมมุติเนี่ยเราตั้งงบไว้สักประมาณ 1 ล้านบาท รถพวกนี้ถือว่าจะเป็นตัวเลือกที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามีแค่ Fortuner อย่างเดียวถูกต้องใช่หรือไม่ ไม่ใช่ แต่ในคลิปนี้ขอนำเสนอเฉพาะ Toyota Fortuner เท่านั้น แต่โปรโมชั่นเหมือนกันหมดทั้งร้านโคตรคุ้มครับโปรโมชั่นตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ นี่ถือว่าสภาพที่เหมือนกับออกห้างป้ายแดง มือสองคัดนางฟ้าเกรด A อย่างแบบนี้ ที่ไหนมีบ้างล่ะ ต้องตอบให้ตรงคำถามเลยว่า นี่คือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนั่นคืออยู่ที่ปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้น ตัวนี้แชมป์ตัวแรกครับ เป็น 3.0 V Auto Diesel VN Turbo นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแชมป์ตัวโฉมแรก ซึ่งถ้าเกิดอย่างตัว V ก็คือจะเป็นตัวท็อปสุดจอ DVD Navigator นะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ แอร์แบ็กเบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะ เราจะไปหาแบบไมล์น้อยๆหรือว่าสีบรอนซ์ทองแบบเดิมๆให้ได้มากที่สุดเนี่ยไม่เจอแล้วครับกล้าพูดได้เต็มปากเลยและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งรถคุณสวยรถคุณดีรถคุณมีคุณภาพราคาต้องจับต้องได้ถูกต้องไหมฮะนี่คือองค์ประกอบในการเลือกรถทั้งหมดเพราะนั้นตัวนี้รถปี 2013 ราคาขายเพียงแค่ 699,000 บาทฟรีดาวน์จอง100เดียวฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99 ขับฟรีอีก 3 เดือนเอาแบบนี้กันไปเลยครับและมันยังไม่พอนะฮะมันจะมีแชมป์อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวหายากนั่นคือเจ้าคันนี้ขอนำเสนอด้วยความสุดซึ้งขอนำเสนอในเรื่องของตัวความน่าใช้ขอให้ทุกคนที่กำลังหาตัวหน้านี้อยู่ได้เห็นในคลิปนี้ตัวนี้คือจบตัวนี้คือชัดตัวนี้คือครบตัวนี้คือหายากนะครับเหมือนเช่นเดียวกันนะฮะเป็นแชมป์โฉมแรกแต่ตัวนี้จะเป็น 3,000 ออโต้ VN Turbo 4 Full Time ขับเคลื่อน 4 ล้อ 2 เกียร์การใช้งานดีจัดครับ เพราะว่าระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมันใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดเรารับประกันโครงสร้างเรารับประกันหลังการขายเรามีเครดิตเรามีหน้าร้านและเรามีสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพื่อความมั่นใจในการเลือกซื้อถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามาที่ร้านอยากจะมาทดลองขับหรือลองมาสัมผัสตัวรถในรุ่นนั้นๆสามารถบอกกันได้และเดี๋ยวตรงนี้ส่วนตรงไหนก็ตามแต่ของตัวรถเราไม่เข้าใจเราไม่ทราบเราใช้ไม่เป็นอันอยู่ตรงนี้ครับจะคอยให้คำปรึกษาจะคอยให้คำแนะนำจะคอยให้คำดูแลตัวนี้ขับ 4 4 full time ขับเคลื่อน 4 ล้อตลอดเวลาเป็นแชมป์ตัวโฉม หมุนถ่วงล้อแต่แค่นี้มันยังไม่พอครับงั้นเน้นโปรโมชั่นกันอีกทีหนึ่งออกรถในเดือนนี้ดูคลิปอันมาฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจองแค่100 บาทจัดไฟแนนซ์ผ่านคืนเงินจองจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองขับฟรีสูงสุดอีก3 เดือนดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99 น้ำมันเต็มถังให้ทุกคัน จัดส่งฟรีทั่วประเทศทุกคัน ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าน้ำชา ไม่มีค่ากาแฟ ไม่มีค่าโอเลี้ยง ทุกอย่างคือฟรีค่าดำเนินการทั้งหมด เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหารถ7ที่นั่ง Fortuner ทั้ง All New หรือว่าจะเป็นตัวหน้าแชมป์ปฏิพัทธ์ออโต้มีให้เลือกครบทุกรูปแบบของการใช้งาน คุณจะชอบแนว adventure เรามี คุณจะชอบแนวใช้งานในครอบครัวแบบธรรมดา เรามีและรถสวย อาจจะเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้นะฮะ เพราะนั้นตรงนี้ได้โปรเดียวกันทั้งหมด แต่ไม่ได้มีแค่ Fortuner 7 ที่นั่งรุ่นอื่นเราก็มีเช่นเดียวกัน แต่ขอเน้นว่าในคลิปนี้นำเสนอแค่ Fortuner เท่านั้น สนใจนะฮะ โทรมาได้เลยนะครับ 0891104954 โอนจองบัญชีบริษัทเท่านั้น และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ